ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์เมื่อลูกสาวของยิ่งยงยอดบัวงาม รอดพ้นจากโรคร้ายที่อาจทำให้ร่างกายพิการ จนไม่สามารถเดินได้ไปตลอดชีวิต
เราก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกเออลองดูลองทุกหมอมาแล้ว ในเมื่อจะลองอีกครั้งไม่เห็นเป็นไรเลย ก็เลยเรียกลูกให้ไปไปหาหมอเอก
ด้วยการปรับสมดุลร่างกาย ผ่านการกดจุดและนวดคลึง พร้อมทั้งทำกายภาพบำบัดโดยผู้เชี่ยวชาญเป็นพิเศษของศูนย์ปรับสมดุลร่างกาย ซึ่งทำให้ในวันนี้ ยิ่งยงยอดบัวงาม ได้ลูกสาวสุดที่รักกลับคืนสู่สภาพปกติอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นก็คิดไม่ถึงว่าลูกจะเป็นคนเกือบพิการ แต่วันนี้จะพูดกันว่าคาดไม่ถึงที่ลูกผมหาย
เป็นการคืนชีวิตให้กับคน ให้กลับคืนมาสู่สภาวะที่ปกตินะครับเหมือนกับเราช่วยชีวิตเขาชีวิตหนึ่งบอกว่าค่าของคนชีวิตของคนเนี่ยมันมีค่ายิ่งกว่าเงินทอง สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับวันนี้ศูนย์พัฒนาการแพทย์นะครับผมภูมิประวิทย์นะครับเดินทางมาประเทศลาวนะฮะวันนี้เรื่องราวของสุขภาพวันนี้เดินทางมาถึงต่างประเทศเลยทีเดียวนะครับ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความพิการนะครับกับโครงการบำบัดพระสงฆ์ช่วยเหลือคนพิการคนยากจนนะครับวันนี้ก็เดินทางเพื่อมาให้ความรู้มาแก้ไขและ ช่วย รักษาเกี่ยวกับเรื่องของภาวะความพิการในร่างกายของประชาชนลาวนะฮะและ หนึ่ง ใน เคสที่ผมจะนำมาให้ผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันตอนนี้เป็นเคสสำคัญเลยทีเดียวนะครับซึ่งผ่านเรื่องราวการโชกโชนเกี่ยวกับการรักษาไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนปัจจุบันนะฮะหลายๆแห่งนะครับวันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปแนะนำให้รู้จัก คุณพี่ท่านนี้เลยนะครับสวัสดีครับคุณพี่
สบายดี
สบายดีนะฮะสบายดีนี่แปลว่าสวัสดีนะฮะคุณผู้ชมทางบ้านนะครับเป็นการทักทายของ คนคนลาวนะฮะคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนวลแดง ไชยราช
ชื่อน้นแดงนะครับ
นวลแดง
นะครับอายุเท่าไหร่นะครับประธานโทษ
อายุห้าสิบหกปี
ห้าสิบหกปีนะครับ ย้อนกลับไปถามนะครับคุณพี่นวลแดงนะครับว่า ก่อนหน้านุ่นนะฮะ มีปัญหาเรื่องของสุขภาพยังไง
แต่ก่อนสุขภาพอะมีมีอาการเจ็บขา
ครับ
เจ็บขาด้านขวาเจ็บหัวเข่าตรงหัวเข่า
ครับ อืม
เวลาเราเดินไปเดินเดินมามันจะ ไม่ไม่ค่อยสะดวก
ครับ
มันอ่าย่างเวลาเราย่างจะได้ลากขาไปมันย่างบ่บ่สะดวก
อืมยางหลักขา
ย่างลากขา
นะครับระยะเวลาการเป็นนะฮะเรื่องของภาวะอาการตัวนี้นะครับเป็นมานานแค่ไหน
เป็นมาประมาณสองปีกว่านี่
สองปีกว่านะครับ
แม่นแล้ว
สองปีกว่าเนี่ย รู้สึกว่าอาการเนี่ยมันมันทรมานขนาดไหนฮะ
อ่า อาการมันทรมานหลาย เวลาเรา เวลาตอนที่เรานอนกลางคืนแล้วลุกขึ้นมามื้อเช้า มันจะลุกลำบาก แล้วก็เวลานั้น เวลาเราจะย่างหัวเข่ามันจะปวด มันจะเดินลำบาก
อืมลำบากมาก
เดินลำบากหลาย
อ่าวิตกกังวลบ่ครับในช่วงนั้นวิตกกังวลวันที่มีอาการปวดเข่ามาขนาดนั้น
วิตกกังวลหลายเพราะว่าเขา
ครับ
เราเกิดมาบ่มีอาการแบบนี้ คิดว่าเราเป็นคนปกติ บ่เจ็บบ่ปวดหยังเลย
อืม
ถือว่ามีมา มา มาเจอสภาพแบบนี้นะ รู้สึกน้อยใจ
อืม
คิดว่าย้านเรา
อ่า
ย้านจะเป็นคนพิการ
อืม
ย้านคนจะพิการ เวลาย่างจะเหมือนกับคนขาเป๋เลย
อ๋อครับ
แล้วสงสัยว่า คิดว่าในชีวิตนี้คิดว่าคือสิบ่ดีละ เรามีอาการแบบนี้นะ
อ่า อืม
คือสิบ่ดีละ ถ้าว่าเรารักษาก็รักษาไปนำหมอไปโรงบาลก็ ก็ดี แต่ว่าก็ช่วยได้ระยะหนึ่ง แต่ว่าเดินก็บ่เหมือนเก่า
ครับ ครับ
จะลากขาคือเก่า
ในในช่วงที่เฮามีภาวะนะครับคุณพี่มีภาวะเรื่องการการปวดเข่าขึ้นมานะฮะนะครับอ่าได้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 บอกเรื่องเล่าอ่าความทรมานเนี่ยให้กับอ่าผู้เป็นสามีและลูกว่าอย่างไง
อ่า เคยเว้ากับสามีว่า โอ้ อ่า มีอาการเจ็บแบบนี้ คือ คือสิบ่หายละ คือสิทรมานแบบนี้ไปตลอดแล้ว
อืม
บ่รู้ว่าตัวเองจะสิรักษาแบบใด
อืม
เพราะว่าไปหาหมอ หมอบอกว่าบ่ต้อง บ่ให้นวดเลย
ครับ
จะต้องกินยานี่ไป อ่า ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งแล้วกลับไปหาหมอ
อืม
และ แล้วก็หมอได้ฉีด อ่า น้ำมันเข้าในหัวเข่าให้
อืม
อ่า สองครั้งแล้ว ครั้งแรกหั้นน่ะประมาณสี่อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งสองเข็ม
อือฮึ
แต่มันก็ทะ อ่า ทุเลาไปได้ระยะหนึ่ง
ครับ
แล้วต่อมาประมาณจักหกเดือนมันเจ็บขึ้นมาอีก
อาครับ
เจ็บขึ้นมาอีกแล้วหมอก็เลย มัน มันขานี่บวมหลายหัวเข่านี่บวมหลาย
ครับ ครับ
หมอก็เลยได้ฉีดเอาน้ำหนองที่มันบวมมันออกให้
อาครับ
แล้วก็ได้ฉีดน้ำยาคืนไปหล่อลื่นให้
อืม
แต่ แต่ก็เดินบ่ทันได้สะดวก เวลาเราเดินมันก็ลำบาก
ครับ
ลำบากหลาย
ลำบากหลายนะครับ
ลำบากหลาย
ในช่วงที่นะฮะขาบวมเนี่ยเข่าบวมเนี่ยนะครับอ่าไปหาอ่าวิธีการรักษาเนี่ยกี่กี่รูปแบบ
รูปแบบแบบที่ว่าไปหาหมอ
ครับแม่นครับ
ไปหาหมอมันก็คล้ายๆเหมือนกัน
ครับอืม
คล้ายๆเหมือนกันไปหาหมอ ไปที่ อ่า ใกล้ประเทศลาวคือจังหวัดอุดร
ครับอืม
จังหวัดหนองคาย ไปหาทุกหมอ
หนองคาย เอ่อเอ่อ
และอยู่บางกอก เพิ่นแจ้งว่าอาการแบบนี้เราต้องได้คอยรักษาให้ออกกำลังกาย แล้วก็ทานยานี้ไปทุกวันทุกวัน
ครับ
และหมอนัดทุกเดือนต้องได้กลับไปหาหมอ
อืมเพิ่นเคยแนะนำมาว่าเอ่ออาการแบบนี้นะครับคุณคุณพี่จะต้องทำการผ่าตัด
อ่าคุณหมอบอกว่าถ้าว่าทานยานี้บ่หาย
ครับ
บ่บ่เซาบ่เซาแล้วจะต้องจำเป็นจะต้องได้ผ่าตัด
อืม
ถ้ารักอ่าถ้ารักษาบ่บ่ได้
ครับ
แล้วแล้วต้องได้ผ่าตัดแล้วแล้วแล้วจึงจะดีขึ้น
อืม ในความรู้สึกของอ่าพี่นวลแดงเนี่ยนะฮะ คิดว่าว่าถ้ามื้อหนึ่งเฮาต้องเป็นคนพิการเนี่ยเฮาเคยวางแผนชีวิตไว้บ่
ยังยังบ่คิดถึงว่าถ้าพิการสิวางแผนแบบใดแต่คิดว่าน้อยใจย้านย้านว่าปัวบ่บ่เซาแล้วมันสิเป็นคนพิการคิดว่าจะต้องทรมานละเฮ็ดหยังแบบแบบขาบ่เสมอกันแบบซี้ไปตลอดแต่คิดน้อยใจ
อืม ครับ
แต่ก็ครอบครัวล่ะสามีแล้วก็ลูกชายก็ให้กำลังใจ
อืม
ว่าต้องหาย
อืม
แต่แต่ตัวเองก็คิดที่ที่เป็นคนที่เจ็บก็ต้องคิดน้อยใจอยู่ตลอด
ครับ ในช่วงที่จะมาเจอ อ่า จะไม่เจอผมนะฮะวันนั้นมีนิมิตหมายฝันถึงอะไรบ้าง อ่า
โอ้ฝันดี
อ่าฝันว่า
ก่อนก่อนหน้าที่จะเจอคุณหมอนี่สองคืนฝันถึงพระคนที่นับเคยนับถือพระใหญ่ที่สุดเคยมาอยู่ที่บ้าน
ครับ อืม
มาอยู่ที่บ้านแล้วมาขอทานข้าว
อ๋อครับ
ทานข้าวแล้วก็เลยว่า ตื่นเช้ามาก็เลยไปใส่บาตร
ครับ
ทานให้พระองค์ที่เคยนับถือองค์พระองค์พระที่ใหญ่ที่สุดเลย
ว่าเฮา
ที่เคยนับถือก็ถือว่าโชคดี
ถือว่าโชคดีนะ
โชคดีโชคดีที่ได้เจอ
นะครับอ่า
ที่ได้เจออาจารย์หมอวันนี้โชคดีหลาย
ครับ ใครเป็นคนนะฮะถามพี่นนแดงว่าใครเป็นคนโทรไปบอกนะครับ หรือไปบอกประชาสัมพันธ์ให้มาเรื่องของอ่าการบำบัดหม่องเนี่ย
คนที่โทรไปบอกก็แม่นอ่าป้านารอนอ่อนวัฒนา
ครับ
คนที่เคยฮักเคยแพงกัน เพราะว่าเขาอันน่ะเพิ่นเคยเห็นว่า เพิ่นเคยเห็นว่าอันน่ะน้องนี่เป็นคนที่เจ็บทรมานหลายเพราะเคยไปวันหนึ่งสุดท้ายที่ที่พ่อกับป้านารอนไปทำบุญอยู่ที่วัด
ครับ
มีพระพระแก่เพิ่นที่ได้เสียชีวิต
ครับ
และไปไปทำบุญด้วยกัน แล้วก็ไปเจอกันเพิ่นอ่าป้านารอนเห็นว่า เวลาเฮานั่ง เวลาน้องนั่ง
ครับ
ก่อนจะนั่งนี่มันจะนั่งแบบค่อยๆลงบ่ได้เวลานาทีสุดท้ายโยลงมันจะดัง
ครับ
มันจะโยลงบาดเดียวเลย มันน้ำหนักขับบ่ได้เลยตอนนั้น
ครับ
ลำบากหลาย จะนั่งอ่ะจะนั่งอ่ะได้พื้นบ่ได้เลย
ครับ
จะนั่งได้แต่เก้าอี้อย่างเดียว
ป้านารอนบอกพี่นุ่นแดงว่าอย่างไรวันที่โทรไปหาพี่นุ่นแดง บอกว่าอย่างไรครับถึงตัดสินใจมา
วันที่วันที่ที่หนึ่ง
ครับ
เดือนอ่าสาม
ครับ
ปี
บอกเพิ่นเพิ่นบอก
เพิ่นเพิ่นได้บอกว่าอ่ามีหมอมาจากอ่าประเทศไทย
ครับ
ชื่ออาจารย์หมอเอก
ครับ
ที่ว่าเชี่ยวชาญเรื่องอ่าด้านที่
การแก้ไขปรับสมดุลร่างกาย
การแก้เอ่อการแก้ไขปรับสมดุลร่างกาย
ครับ
มาที่เมืองลาวมากวมาช่วยเหลือประชาชนลาวแล้ว
ครับ
ถ้ามีเวลาให้มากวดลองเบิ่ง
ครับ
ว่าทดลองเบิ่งว่าหมอสิมีความสามารถสอนได้อันรักษาได้หลายประมาณส่ำใด
อืม
แล้วก็ตัดสินใจได้ยินก็คิด อ่าคิดดีใจอยู่คิดว่าโอ้คือจะมีบุญแล้วที่ว่าจะได้เจอพ่อหมอที่ดีที่รักษาหาย ก็เลยตัดสินใจว่าโอ้ยจังใดก็ต้องตัดสินใจสละเวลาไปพบหมอ ก็เลยตัดสินใจมาพบหมอ วันแรกที่เว้ากับหมอก็บ่กล้าบ่บ่กล้าที่จะ
อืม
ให้หมอรักษา
ครับ
แล้วก็เลยว่าเออเถิงจังใดก็อย่า เพราะว่าวันนี้จังใดก็หมอได้มาถึงประเทศลาวแล้วเลยตัดสินใจว่า จังใดก็ต้องทดลองแต่วันแรกที่ทดลอง
ครับ
เป็นประมาณห้าชั่วโมงที่หมอ หมอ
แก้อาการ
แก้อาการปวดให้
ครับ
อาการวันนั้น หลังจากห้าชั่วโมงไป อาการที่ว่าเคยย่างบ่ได้
ครับ
เคยย่างแบบลากขาจะย่างแบบปกติเลย ตกตะลึงว่าเอ้าเป็นไปได้เป็นความจริงบ่หรือว่าฝัน แต่ว่ามันก็เป็นความจริงที่ว่าเฮาย่างได้
ครับ
แล้วก็ย่างได้ปกติขาที่เคยบวม หลังจากนวดห้าชั่วโมงแล้วก็แวบลง
ครับ
ก็มีอาการดี ก็ ขอขอบใจคุณหมอหลายๆ
เช่นกันครับ อยากจะถามความรู้สึกว่าวันนั้นอ่ะที่พี่นวลแดง รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ได้ลุกขึ้นมาเดินไม่อีกเคลื่อนอ่ะ วันแรกเนี่ยถามความรู้สึกว่า มันเป็นยังไง
ดีใจหลาย
ครับ
คิดว่า คือที่เว้าผ่านมาคิดว่าแม่นความจริงบ่หรือว่าฝัน
อืม
แต่มันก็แม่นความจริง แล้วก็หลังจากนั้น อ่าเพราะว่าแฟนก็เคยบอกว่าบ่ให้ไปนวด เพราะว่าหมอหมอเคยบอกว่าบ่ให้นวด
ครับ
บ่บ่บ่ให้นวดบ่บ่ให้รักษาแบบอ่าบีบกายบำอันนั้นแบบนวดแบบประคบเป็นอย่างนี้นะประคบได้แต่ว่าบ่ให้นวด
ครับ
แฟนก็โทรมานำตลอดว่าย่านกังวลว่าย่านมันมีอาการที่ผิดปกติเกิดขึ้น
ครับ
กังวลแต่ แต่เวลาหลังจากที่นวดกลับไปบ้านแล้วไปแบบ เซอร์ไพรส์แบบอ่า
เซอร์ไพรส์เพิ่น
เซอร์ไพรส์เพิ่นบอกว่า เดี๋ยวนี้จะย่างได้สบายแล้ว
อ่ะ
แฟนก็ดีใจ
ดีใจ
ดีใจ และน้องก็ดีใจ
น้องก็ดีใจ
ดีใจที่ที่มีอาการ กลับคืนมาอีกเทื่อนึง
ครับ
แปลว่ามีชีวิตเริ่มใหม่อีกเทื่อนึง
ครับ
ดีใจหลาย
ดีใจบ่กับอ่าชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้น
ดีใจหลายที่สุดเลย
นะครับ
ดีใจหลาย
ดีใจหลายนะครับ ชีวิตคนเฮานะครับ พูดง่ายๆว่ามันบ่ได้โชคดีเหมือนทุกคน นะครับ บางคนต้องโชคร้าย กับความพิการ บางคนเดินมาถึงณขนาดนี้นะฮะ แม้กระทั่งที่ได้เจอผู้รักษาแท้ๆนะครับ ยังไม่สามารถที่จะได้รับการรักษาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อนี้เป็นอ่าถือว่าเป็นวันดีนะฮะที่ประชาชนชาวลาวนะครับ และคนไทยนะครับ ได้ดูเคสเคสซึ่งบอกว่า ผ่านกระบวนการการรักษาผ่านกระบวนการความทรมาน จากภาวะอาการปวดเข่าซึ่งอาการปวดเข่าในบอกตรงนะครับว่าเป็นสาเหตุทำให้คนพิการมากที่สุดนะครับเมื่อนี้นะครับถ้าผมได้นำ ผู้ รักษาพี่นวลแดงเนาะนะครับก็อยากจะให้พี่นวลแดงเนี่ยนะครับ บอกอะไรกับประชาชนชาวลาวและคนไทย ซึ่งนะครับมีภาวะอาการปวดเข่าเหมือนพี่นี่แหละนะครับ ว่านะครับการบำบัดโดยการ กดจุดโดยการองค์รวมเนี่ยของผมที่ณมาวันนี้มันสำลิดผลมันช่วยเราได้ยังไง
อาการที่ อาจารย์หมอมารักษาในวันนี้ รู้สึกว่าดีหลาย ดีหลายที่แท้ดีหลายที่สุด เพราะว่าความทรมานที่ว่าน้องเคยเจ็บหัวเข่ามันทรมาน เวลาเราเดิน เวลาเราย่าง เวลาเรานอนลุกใหม่ หรือว่าเวลาเราเวลาเรานั่งมันจะทรมาน มันเจ็บ แล้วมันก็ มันมันคัดขา มันย่างบ่ได้ รู้สึกว่าน้อยใจในชีวิตตัวเอง คิดว่าสิเป็นคนพิการไปแล้ว แต่ว่ามาตอนนี้นี่ มันมัน ย่างได้สะดวก ดีใจหลาย ดีใจหลายแปลว่ารักษาได้ดีหลาย และก็ขอบใจอาจารย์หมออีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
ขอบใจหลาย
ครับนั่นคือนะครับเสียง จริงนะครับจากพี่นวลแดงนะครับซึ่งพูดตรงว่าเป็นคนแต่ก่อนหน้านู้นนะครับก็คงจะเป็นคน สิ้นหวังนะครับกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ สองปีนะครับกับพี่นวลแดงเนี่ยนะครับพยายามหาวิธีการรักษา พยายามหาวิธีการแก้ไข นะ หลายๆคนหลายๆแห่งนะฮะที่ไป รักษามานะครับก็จะถูกบอกเสมอว่าอย่าไปนวด อย่าไปคลึง นะครับอย่าไปทำอะไรที่มันนอกเหนือจากการแพทย์ปัจจุบัน นะที่ผมพูดนี่อยากจะบอกนิดนึงนะครับว่า เราไม่ได้โจมตีใคร เราทำมีเจตนาที่อยากจะช่วยประชาชนทุกๆคนอยากจะซอยพูดยังไงอยากจะซอยทุกๆคน ให้ อย่าหลงทางนะครับคุณลองทุกอย่างคุณลองได้แต่วันนี้ถ้าคุณปิดใจตัวเองเมื่อไหร่ คุณก็ต้อง พบกับความทรมานต่อไปนะครับการรักษานะครับแบบวิธีการบำบัดแบบโดยธรรมชาติโดยการองค์รวมนะครับในศูนย์พัฒนาการแพทย์เนี่ยนะครับเป็นการรักษาแบบบำบัดแบบ ทุกอย่างนะครับมีการทั้งเรื่องการ กดจุด นะครับการดูวิเคราะห์นะครับการเปิดสัญญาณ นะครับการบำบัดโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ต้องใช้ยานะครับเอาละมื้อนี้นะฮะก็ต้องเป็น สิ่งที่ดีเป็นเรื่องที่ดีกับชีวิตใหม่ของพี่นวลแดงเนาะกับคงจะเป็นรางวัลที่ดีให้กับครอบครัวของพี่นวลแดงที่เขาเรียกว่า ให้มีกลับคืนมีความสุขต่อไปนะครับมื้อนี้อยากจะบอกหยังกับลูกชายและสามีอยู่บ้านครับ
โอ้ เอ่อ ก็มีแต่แสดงความดีใจที่บ่มีอาการเจ็บปวดแล้ว จะบ่ให้ครอบครัวมีความยุ่งยากนำอีก แล้วก็ขอบใจอาจารย์หมออีกเทื่อหนึ่งที่มารักษาให้การรักษาอยู่ที่ประเทศลาว ช่วยเหลือคนลาวที่มีอาการทรมานมาก่อน ขอบใจหลายๆ
ขอบคุณเช่นกันครับเอาละครับเวลาหมดแล้วนะครับเราศูนย์พัฒนาการแพทย์ต้องขอขอบคุณนะครับที่ท่านผู้ชมทุกคนติดตามผลงานและการบำบัดและแก้ไขในโครงการบำบัดพระสงฆ์แล้วก็คนพิการผู้ยากไร้นะครับเอาเป็นว่าอนาคตข้างหน้าหรือเคสต่อไปผมจะนำเรื่องราวมานำเสนอให้กับผู้ป่วยที่กำลังติดตามเรื่องราวข่าวสารกับศูนย์พัฒนาการแพทย์วันนี้นะครับเวลาหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ลาผู้ชมไปพร้อมๆกันนะครับสวัสดีครับ
แต่สู้ใช่ไหม
สู้จ้ะ
เดินก็ไม่ไหวเจ็บก็เจ็บตัวก็เป็นอย่างง้นตัวก็เป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมดูคนเนี่ยผมว่าผมไม่รู้ว่าท่านจะเชื่อเรื่องนี้หรือไม่เรื่องบุญกุศลหรือเรื่องการที่เราทำดีๆเข้าไว้เหอะสิ่งดีๆมันจะมาหาตัว
ใช่จ้ะ
อยู่ๆวันหนึ่งเขาก็บอกว่ามีหมอคนหนึ่งอ่ะถ้านวดเนิร์ดแล้วมันจะดีขึ้นเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่นี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะ <chuckles>
เนี่ยฮะเนี่ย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 ชื่ออะไรครับ
พี่หมอ พี่หมอ พี่หมอเอก
หมอเอกหมอเอก
ภูมิรวิทย์
อ่าหมอเอกคนคนที่ว่าเนี่ยเมื่อก่อนอยู่เมืองไทยเสร็จแล้วก็ไปอยู่เยอรมันนะท่านผู้ชมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ก็มานวดดูแลรักษาให้
ครับผมครับ
จริงๆแล้วเปิดเองเลยนะฮะเป็นของตัวเองเลยอยู่ที่จังหวัด
อุบลราชธานี
อุบลอุบลราชธานีชื่ออะไรนะครับ
ศูนย์ปรับสมดุลร่างกายครับ
ศูนย์ปรับสมดุลร่างกายอยู่อุบลราชธานีพอรู้เรื่องของเขามาช่วยมาดูเขาให้
ครับ ครับผมครับ
มามาดูเขาตลอดบ้านช่องไม่กลับ
ครับ ไม่กลับครับ
มานวดให้เขานวดให้หรือเปล่า
ครับอยากช่วยให้น้องเขาเดินได้นะฮะ
อยากจะช่วยให้น้องก็เดินได้ก็มาช่วยกันใหญ่เลยนะครับสุดยอดจริงๆ
ครับ ครับ